ผมย่อเบิ่งบ่
แม่นครับผม สวัสดีครับไอ้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ FC นะครับสวัสดีครับมื้อนี้มาครับมาพบกับ
สวัสดีครับ สวัสดี
ครูเที่ยงนะครับมื้อนี้นะครับ ดีใจหลายนะครับ ผม FC นะครับเพิ่นมาจากมาจากไหนนะครับ
ยู เอส เอ
มาจาก USA นะครับ ผม USA แหละถามมาทั้งสปปนะครับ
ครับ
สปปแล้วก็ขามมา มามาสารคามนี่ขี่รถนะครับเพิ่นมาจากสปปมาจาก ยู เอส เอ มาสปปแล้วมุกดาหารเขามาสารคามนะครับมื้อนี้มารับพาเทลนะครับ
มุกดาหาร
Siamkey วันนะครับที่
ไปลอง
อ่าหนังสือพร้อมนะครับ ผมหนังสือพร้อมวันนี้คือมาครับถึงทีนะครับให้สองเล่มนะครับ ผมอ่าเดี๋ยวแกะแกะได้เลยครับ ผมแกะได้เลยครับ
อ้าว
ติดตามมาโดนไปครับ ผม
โอ้โดนโดนแล้ว
โอ้ดีใจหลายครับ ดีใจหลายเพิ่นขี่รถมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกว่าอยากอยากมาเอาเลยนะครับเพิ่นบ่อยากให้ส่งนะครับ
มาลอง
ผม นี่มือนี้มาพอกันอยู่ปั๊มปตทครับเพิ่นโทรหานะครับ ยอมรับเลยนะครับ ผม นี่อันนี้สายยู
เออไปลองเออ
เอส เอ นะครับนี่บ่ทันบ่ทันได้ลองเลยครับนี่เพราะว่า
เนี่ย
แมนครับนี่สุดยอดเลยครับ โอเคครับผมอ่าลองลองลองแกะบ้างครับผมลองแกะเลยมีมีมีไฟไฟได้อยูไหมครับรถครับ
เออได้อยู่บ่คันว่ามันใช้งานได้และก็บ่เป็นหยัง
บ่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 มีปัญหาครับบ่มีปัญหาแต่ว่า
เออ อัน
อยากลองเบิ่งว่าน่ะ
คือเห็นว่าเอายู เอส บี เล็กๆมีบ่
ได้ครับได้ครับ ผมได้ครับ
เออ
ผมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ครับผม
โอเค เขาขึ้นเนาะ
เอาลองมึง ครับผม บ่ลองบ่อันนี้บ่ลองเล่นเบิ่งบ่
เอ่อ คันแบบอยู่ในคลิปก็บ่ต้องลองก็ได้
<laughs> อ่าโอเคครับ โอเคโอเคครับ ครับผมโอ้ก็ดีดีใจหลายนะครับมื้อนี้เพิ่นมาเอาเองนะครับ ผมเพิ่นมารับเองมารับถึงที่
ต่างมาต่างมาเที่ยว
ต่างมาเที่ยวนะครับ ผมจาก
เออ มาเจอตัวจริง
มาจากโตมาจาก ยู เอส เอนะครับ
เออ
เดินทางมาจาก